สวัสดีค่ะ พบกับบ๊วยนะคะกับช่อง Ford Bouy ค่ะ คลิปนี้นะคะจะพามาชม Ford Next Gen Everest นะคะ ตัวเริ่มต้นนะคะก็คือตัวข้างนะคะต้องเป็น Ford Next Gen Everest Trend เองค่ะ เป็นตัวเริ่มต้นของรถครอบครัวนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,354,000 ค่ะ และสำหรับสีดำนะคะไม่ต้องเพิ่มเงินนะคะ สวยงามขนาดนี้เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ว่ารถครอบครัวสำหรับคนที่มองหาอยู่นะคะว่าตัวนี้นะคะเหมาะสมกับการใช้งานของเราไหมนะคะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนค่ะ ซึ่งตัวนี้ขอบอกในรายละเอียดของส่วน Accessory ก่อนนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเหมือนกับตัวTitanium Plus ที่เป็นตัวท็อป ซึ่งอะไหล่นะคะจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวสีรถนะคะที่เขาให้มานะคะ ในส่วนของจังด้านหน้าก็จะได้ตัวนี้ไปนะคะ ก็ลักษณะคล้ายๆกับตัวของ Titanium Plus เลย รังผึ้งตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ ก็จะให้เพิ่มมิติให้กับด้านหน้านั่นเอง ตัวนี้นะคะเราจะได้ Daytime Running Light ด้วยนะคะ ลักษณะตัว C cam แบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะมาพร้อมกับโคม Multi Reflector ค่ะ แล้วก็ในส่วนของคางด้านล่างตัวนี้นะคะเขาจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ จะไม่ใช่สีบรอนซ์เงิน แล้วก็ไฟตัดหมอกตัวนี้นะคะที่มีมาให้อยู่แล้วนะคะ เป็นแบบ LED พร้อมตัดขอบด้วยสีโครเมียมนั่นเอง เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะคะ ถึงจะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะ แต่ก็ให้วัสดุและอะไหล่ที่สวยงามมากเลยค่ะเราด้านข้างนั้นนะคะ Ford Next Gen Everest Trend นะคะ เราจะให้คิ้วล้อนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถที่ตีโป่งออกมาจากรถแบบนี้นะคะ ก็เพิ่มมิติให้กับรถทำให้รถดูสวยงามมากขึ้น สังเกตที่แม็กตัวนี้นะคะ จะมีขนาดเล็กลงกว่าตัวที่เป็นตัวท็อปนะ ซึ่งตัวนี้เขาจะให้ขนาดขอบ 18 มานั่นเองค่ะ ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นตัวเดียวนะคะ ที่เป็นแม็กขอบ 18 นะคะ ก็จะเป็นสีเทากาไฟนะคะสลับกับสีบรอนซ์ก็จะเป็นแม็กที่ให้มาจากโรงงานแบบนี้นะคะ พร้อมกับยางกู๊ดเยียร์นะที่ 25565 R18 นั่นเองค่ะแก้วด้านข้างตัวนี้ที่ผมบอกถึงเทอร์โบนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นการทำงานแบบเทอร์โบเดี่ยวค่ะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้านะคะ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนั่นเองค่ะ ที่ด้านข้างตัดโครเมียม พร้อมกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ พร้อมกับตัวที่เป็นไฟเลี้ยวนะคะ เราจะได้ rack หลังคานะคะ ที่ติดกับตัวรถเป็นสีดำนะคะ ก็คุมโทนได้สวยงาม หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองในส่วนของรถที่จะนำไปแต่งนะคะคันนี้เนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากเลย ไม่ต้อง wrap ในส่วนของสีเลยนะคะ ก็จะให้สีมาคุมโทนอยู่แล้ว กุญแจตัวนี้นะคะยังให้เป็นแบบ immobilizer นะคะ ซึ่งสามารถสัมผัสได้โดยที่มีกุญแจอยู่ที่ภายในตัวนี้นะคะ ยังมีความหรูหรานะคะ เป็นสีดำนะคะ พร้อมกับเบาะหนังนะคะที่ให้มากับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะไฟฟ้าเฉพาะฝั่งของคนขับเท่านั้นค่ะ จะเป็นปรับไฟฟ้านะคะทั้งหมดได้ 8 ทิศทางนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของผ้ายางตัวนี้อันนี้นะคะจะเป็นของแท้ของ Everest เลยนะคะ หน้าปัดนะคะของตัวนี้จะเป็นขนาด 8 นิ้วนะคะ แล้วก็เป็นแบบดิจิตอลเหมือนพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ เหมาะ กับการใช้งานของลูกค้าที่เป็นผู้หญิงด้วยนะคะ ก็จะให้น้ำหนักเบานะคะ ขับได้สบายมากขึ้น หน้าจอตรงกลางนะคะ ขนาด 10.1 นิ้วนะคะ Android Auto Apple CarPlay นะคะ เชื่อมต่อได้ จะมี wireless charger มาให้แล้วนะคะ สามารถชาร์จแบบไร้สายได้เลย หัวเกียร์ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบ select shift นะคะ ปรับได้ง่ายนะคะ ช่องใส่ของต่างๆนะคะ ไฟตัวนี้นะคะที่ให้มากับตัว Everest Trend นะคะ จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ ของ Everest Trend นะคะจะมีด้านหลังนะคะที่ไม่ได้เป็นกระจกโคมนะคะ ก็จะมีตัวอักษรที่เน้นออกมาแบบนี้นะคะ เป็นสีโครเมียม ก็คือตัวนี้จะไม่มี kick sensor นะคะ จะเป็นการเปิดแบบ manual นั่นเอง วิธีการเปิดนะคะก็คือการกดนะคะ แล้วก็ดันขึ้นมานั่นเอง ตัวนี้ก็จะมีโชว์ที่ด้านหลังนะคะ แล้วก็ที่ต่างจากตัว ท็อปนะคะก็จะเป็นเบาะ นะคะเบาะแถวที่ 3 จะไม่ได้พับแบบไฟฟ้านะคะ เป็นพับแบบ manual นั่นเอง วิธีการพับก็ไม่ได้ยากเลยค่ะ ล็อกยางอะไหล่นะคะ แล้วก็ใส่สัมภาระนะคะ ก็มีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดนะคะ ที่ด้านหลังของสำหรับตัว Everest Trend Ford Next Gen Everest Trend นะคะ ตัวนี้นะคะมีโปรโมชั่นดาวน์ 25% นะคะ ผ่อน 4 ปี ก็จะได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ 1.89 ไปเลย ยังไงนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยู่นะคะ ก็ สอบถามเข้ามาได้นะคะก็อย่าลืมกด subscribe ช่องให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ